สุขสบายดีเจริญสุขเจริญพรออกตนญาติโยมมื้อนี้ อ่าครูบาจะพามาเลาะนครไกสอนอ่าแถวบ้านไชยภูมิเนาะ หลังจากที่ครูบาจะ มาจากอ่าไปรษณีย์ของนครไกสอนก็จะพามาเลาะเบิ่งตัวเมืองเนาะสไตล์วินเทจเนาะ หลังจากนั้นก็มากินกาแฟก่อนเนาะออกตนญาติโยมร้านนี้เพิ่นใจดีเพิ่นก็เลยซื้อถวายให้ครูบาเนาะ อ่าซึ่งก็บ่แพงปานใด สิบสองพัน กีบหรือหกสิบบาทหรือห้าสิบบาทประมาณนี้ เนาะเอาบัดนี้เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางของอ่าตัวเมืองนครไกสอนอ่าแถวนี้อาจจะเป็นอาคารที่สไตล์เก่าๆคลาสสิกแน่นะอ่าเพราะว่าเพิ่นยังอนุรักษ์ความเป็นอ่าคลาสสิกเฮือนซานบ้านช่องก็จะบ่อ่าสีสันอาจจะบ่บ่หวือหวาปานใดนะอาจจะเป็นสไตล์คลาสสิกอ่าเพิ่นจะอนุรักษ์ความเป็นโบราณไว้อยู่นะสมัยสมัยสงครามพุ่นแหละอ่าสมัยฝรั่งเศสนะเพิ่นอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเพื่อจะเป็นอ่าหม้องที่ให้ อ่าคนต่างแดนต่างเมืองต่างประเทศมาเบิ่งอ่าความเป็นโบราณอยู่นะ อ่าที่มันพัฒนากว่านี้ก็มีนะแถวที่มันอ่ามีสไตล์มีตึกมีสูงๆอ่าก็มีอยู่แต่ว่าแถวนี้ยังความเป็นยุคเก่าๆอยู่เนาะ เอาเราก็มาเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางนะทางหน้าก็คืออ่าเพิ่นสิว่าว่าขวามืออาจจะเป็นแถวตลาดตลาดกลางคืนนะบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นยังใช้เปิดให้อ่าเปิด เปิดร้านขายเครื่องอยู่บ่แถวเกาะกลางนะเบื้องขวาเนี่ยอาจจะเป็นอ่าตลาดกลางคืนสมัยตะกี้ เนาะจะเป็นสถานที่อ่าโด่งดังพอสมควรและสมัยตะกี้อ่าทางหน้าก็คือโบสถ์นะโบสถ์ของอ่าในตัวเมืองนครไกสอนของศาสนาคริสต์นะอ่าทางนี้ก็คือทางไปน้ำโขงน้ำของนั่นแหละเนาะ อ่าเอาก็สิไปทางหน้าเพื่อไปเบิ่งบรรยากาศอ่าอ้อมๆนะเพราะครูบาอ่าจะพาไป อ่าวัดไปเบิ่งวัดใหญ่ไชยภูมิวัดอารามหลวงของของจังหวัดอ่าสะหวันนะเขตนี่แหละ เนาะเพื่อออกตนญาติโยมที่บ่เคยเห็นว่ามันสวยงามส่ำใดเดี๋ยวนี้เพิ่นพัฒนาไปหลาย อ่าวัดป่าอารามเนาะ <coughs> เอาบัดนี้เฮาก็ ย่างเบิ่งบรรยากาศนำกันพร้อมกับดนตรีม่วนๆเนาะอ่าเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าเพื่อบ่พลาดอ่าอยากให้ไปทางใดให้ไปเบิ่งวัดใดก็ได้สามารถคอมเมนต์ให้ได้เนาะเดี๋ยวครูบาว่างๆก็จะพาไปเบิ่งอ่าบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะอ่าเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพร้อมกับดนตรีม่วนๆ ได้ว่าลง ลงแล้วนี่แหละ เอาทางหน้าก็คือจุดมุ่งหมายของเฮามานี่ในการมาเลาะนครไกสอน เนาะนี่ก็คือวัดใหญ่ไชยภูมิของนครไกสอนแขวงสะหวันนะเขตซึ่งเจ้าอธิการวัดก็คือยะทานสมบูรณ์สิริปัญโญ ประธานที่ปรึกษาอปสแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะนี่ก็คือบรรยากาศกำแพง วัดที่ประเทศลาวก็จะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งกับเปรียบเสมือนวัดอารามหลวง ของประเทศไทยนั่นเองคันเปรียบเทียบเนาะซึ่งเป็น เปรียบเสมือนกับ วัดเจ้าคณะจังหวัดนั่นแหละเนาะซึ่งก็เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของนครไกสอนก็ว่ากันได้เนาะ เฮาก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางในเนาะทางหน้าพุ่นก็คือน้ำโขงแต่ว่าเฮาสิ มาเข้ามาทางในวัดนี่เพื่อเบิ่งบรรยากาศของ วัดประจำคูบ้านคูเมืองของประเทศลาวนั่นเองของ จังหวัดสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศทางในเนาะ ซึ่ง เพิ่นก็ยังประดับประดา เต้นอยู่เพราะว่าหากเลิกจากงานบุญออกพรรษาหลังจากนั้นเพิ่นก็จะได้เตรียมบุญกฐินบุญกฐินในวันที่สิบสามตุลานั่นเองเนาะนี่คือบรรยากาศข้างในเอาไปเบิ่งบรรยากาศทางในเลยว่า โบสถ์สิมศาลาเพิ่นเป็นจังใดเอาไปเบิ่งนำกัน เอาเบิ่งฮอดจุดนี้แล้ว ถ้าผู้ใดฮอดจุดนี้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ในเด้อว่าเบิ่งสุดเบิ่งจนสุดเลยเนาะถ้าเบิ่งสุดแล้วก็ขอบมกขอบใจทุกทุกคนทุกทุกท่านเนาะอันนี้คือบรรยากาศทางในของวัดไชยภูมินครไกสอนแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งก็เป็นวัดที่สวยสดงดงามพอสมควรติดกับจังหวัดมุกดาหารติดกับน้ำโขงซึ่งทางนอกทางนอกทางนอกของวัดนี่ก็จะมีพญานาคใหญ่เนาะติดกับแม่น้ำโขงนั่นเองเนาะนี่คือเป็นที่หอพระเจ้าองค์ตื้อนะอยู่ทางในผู้ใดมาก็สามารถเข้ากราบสักการะได้เนาะอันนี้ก็คือศาลาของวัดเพิ่นศาลาการประเรียนที่อาศัยในทางด้านศาสนาพิธีนั่นเองเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในการไปถ่ายทำแต่ละวัดเนาะอยากให้ไปถ่ายทำวัดใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้เนาะก็ขอเจริญพร